กับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็ วันนี้มารีวิวนะครับก็หลังจากที่ มึนหัวเป็นลมเดินเซมา เป็นเดือน2-3เดือนเลยครับพอดีก็ ตักไปหาน้องสาวพอน้องสาว ก็ได้ ส่งยามาให้นะครับ อันนี้มันเป็น ไม่ใช่ยาไอ้นู่นแบบนู้นครับอันนี้เป็นบำรุง วิตามินนะครับ แล้วก็เท ใต้ลิ้นแล้วก็ให้ละลายไปกับน้ำลายนะครับท่านผู้ชม ก็ผมได้กินมาเกือบ น้องให้มาเกือบ22ตอนนี้เหลือประมาณ3ซองครับ ก็อาการตอนนี้ก็ปกติแล้วครับก็ ปกติแล้วตั้งแต่เซมาก่อนเซ ผมต้องไปออกกำลังกายอยู่ทุกวันเลยนะครับทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น ก็ บางทีก็ไปตรวจวันก่อนก็เป็นไขมันสูง ก็ทำให้มึนเลยก็ ต่อมึนแล้วก็มันมีอาการว่าเครียดกันนะครับบางทีก็ คิดมากนะครับบางทีเรามึนหัวมันกลัวกังวลมั่งนะครับ ก็เลยก็น้องให้ยามานะครับเป็นวิตามินนะครับวิตามินอมใต้ลิ้นอมใต้ลิ้นก็ตอนนี้ เลือดจ้องทองเลยแต่อาการก็ปกติแล้วครับปกติแล้วน้องอีกท่งไม้ลาวอีกกลองนึงลาวครับ22ลาว ไอเบียร์ไม่เอานะครับไอเบียร์ไม่เอาก็น้องก็ว่าให้เบาได้กินให้ ก็โอเคแล้วก็ เนี่ยครับก็มารีวิว วิตามินนะครับวิตามิน ก็อันทำดีแล้วเลยครับนะก็ คือเราได้วิตามินแล้วก็เราก็คุณทางอัลลอฮ์เลยคือให้ ยาวิเศษมา ทำให้มึนให้มึนหัวแล้วตอนนี้ครับไม่มึนแล้ว ครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ความเร็วเนี่ย เร็วกว่า ทางผู้หญิงแน่นอน 500 เมตรแรกครับ